สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ป้อมปืนเก่าแก่ที่ทำหน้าที่ปกป้องบ้านเมืองมาแล้วในยุคล่าอาณานิคมของชาติตะวันตก นั่นก็คือป้อมพระจุลจอมเกล้าจังหวัดสมุทรปราการค่ะ วันนี้เดฟและรายการเที่ยวไปตามใจฝัน Travel Delight จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวสถานที่แห่งนี้กันค่ะ ซึ่งที่นี่มีประวัติศาสตร์ผ่านมาถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีแล้วนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันค่ะ
ป้อมพระจุลจอมเกล้าตั้งอยู่บริเวณริมปากแม่น้ำเจ้าพระยา ตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ เป็นป้อมที่ทันสมัย และมีบทบาทสำคัญในการปกป้องอธิปไตยของชาติ ซึ่งเคยทำหน้าที่ยิงต่อสู้กับอริราชศัตรูมาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อรศ.หนึ่งร้อยสิบสอง หรือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เป็นป้อมที่จารึกอยู่ในความทรงจำของคนไทย และประวัติศาสตร์ชาติไทยมายาวนาน ความเป็นมาของป้อมปืนพระจุลจอมเกล้า หรือที่ภายหลังนิยมเรียกกันว่าป้อมพระจุล เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จขึ้นครองราชย์แล้ว ทรงมีพระราชปรารภว่า ป้อมที่มีอยู่ที่เมืองสมุทรปราการ ซึ่งใช้เป็นที่มั่นในการป้องกันอริราชศัตรูที่จะเข้ามาทางทะเลนั้น เก่าเกินไป และอยู่ในสภาพไม่สามารถใช้ในการป้องกันราชอาณาจักรได้ และในเวลานั้น ประเทศทางยุโรปกำลังล่าอาณานิคมอยู่ในสุวรรณภูมิ ได้เข้ายึดประเทศที่อยู่ข้างเคียงโดยรอบประเทศไทยทั้งหมด อันได้แก่ ยวน เขมร ลาว พม่า รวมทั้งสิงคโปร์และมาเลเซีย เมื่อมีเหตุการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจเกิดขึ้น ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า จึงทรงสั่งให้จัดสร้างป้อมปราการที่ทันสมัยขึ้น ที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นการเร่งด่วน โดยได้ลงมือก่อสร้างเมื่อต้นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด และเสร็จสิ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ป้อมแห่งนี้จึงมีชื่อว่าป้อมพระจุลจอมเกล้าตามพระราชประสงค์ของพระองค์ โดยพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินเปิดป้อมพระจุลจอมเกล้าเมื่อวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ป้อมพระจุลในปัจจุบัน เป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมราชานุสาวรีย์แห่งนี้มีความสง่างามอย่างยิ่ง โดยทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมพลเรือ สวมพระมาลาพระหัตถ์ถือกระบี่ นอกจากนี้ภูมิทัศน์โดยรอบยังแวดล้อมไปด้วยแมกไม้นานาชนิดดูร่มรื่น ใต้ฐานพระบรมราชานุสาวรีย์เป็นห้องนิทรรศการ สำหรับจัดพื้นที่แสดงเรื่องราวความเสียหายจากสงครามและการพัฒนาทางทหารของกองทัพเรือไทย เหตุการณ์ในสมัยรศ.ร้อยสิบสอง มีการนำภาพถ่ายและแผนที่ประกอบข้อมูลที่หาชมได้ยาก รวมทั้งโมเดลเรือรบของไทยและฝรั่งเศสในสมัยรศ.ร้อยสิบสองมาจัดแสดงไว้ให้ชม สถานที่ถัดมาคือพิพิธภัณฑ์เรือหลวงแม่กลองซึ่งเป็นเรือรบประเภทเรือสลุบ ต่อที่อู่เรืออุรางาเมืองโยโกสุกะประเทศญี่ปุ่นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ขึ้นระวางประจำการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ และปลดระวางประจำการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า รวมระยะเวลาประจำการ ห้าสิบเก้า ปี นับว่าเป็นเรือรบที่ประจำการยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์กองทัพเรือไทย และเป็นเรือรบที่มีความเก่าแก่เป็นอันดับสองของโลกรองจากเรือกันชิปของประเทศเม็กซิโก เรือหลวงแม่กลองได้ผ่านการใช้งานในหน้าที่สำคัญหลายครั้งเช่น เคยใช้เป็นเรือพระที่นั่งในรัชกาลที่แปดและรัชกาลที่เก้า ร่วมรบในสงครามมหาเอเชียบุรพาซึ่งเป็นเรือรบที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งทางการยุทธและเรือฝึกคือเป็นเรือครูให้แก่นายทหารสัญญาบัตรที่จบการศึกษาจากโรงเรียนนายเรือ รวมทั้งนายทหารประทวนที่จบการศึกษาจากโรงเรียนชุมพลทหารเรือ โดยฝึกให้ความรู้ความชำนาญแก่นักเรียนทางด้านภาคปฏิบัติเป็นอย่างดีในด้านวิชาการเดินเรือการอาวุธและยุทธวิธีต่างๆปัจจุบันกองทัพเรือได้ดำเนินการอนุรักษ์และปรับปรุงเป็นพิพิธภัณฑ์เรือรบไทยเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสงานฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และอุทยานประวัติศาสตร์ทหารเรือที่จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน เนื่องในวโรกาสที่ทรงมีพระชนมายุครบหกรอบในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สำหรับอุทยานประวัติศาสตร์ทหารเรือนั้นประกอบด้วยอาคารนิทรรศการ จัดแสดงภาพความเสียหายจากการรบ นอกจากนั้นภายในอุทยานยังมีการจัดแสดงพิพิธภัณฑ์อาวุธยุทโธปกรณ์กลางแจ้ง ซึ่งแสดงถึงวิวัฒนาการของกองทัพเรือในการป้องกันประเทศตลอดจนบทบาทในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล โดยเฉพาะปืนเสือหมอบซึ่งเป็นปืนรุ่นแรกที่บรรจุทางท้ายกระบอกและเป็นอาวุธปืนหลุมที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในช่วงรศ.หนึ่งร้อยสิบสอง หลังผ่านพ้นเหตุการณ์รศ.หนึ่งร้อยสิบสองไปแล้วปืนเสือหมอบก็ไม่ได้ทำการยิงเป็นทางการอีกจนปลดระวางในประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บริเวณป้อมพระจุลจอมเกล้านอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์แล้วยังมีแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาชมความสมบูรณ์ของระบบนิเวศป่าชายเลน เปรียบเสมือนขุมทรัพย์แห่งท้องทะเล เพราะป่าชายเลนเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีคุณค่าอย่างยิ่งต่อระบบนิเวศชายฝั่งทะเล เป็นแหล่งรวมความหลากหลายทางชีวภาพของพืชและสัตว์น้ำนานาชนิด ของมนุษย์ สังคม และเศรษฐกิจของประเทศอย่างมหาศาล ทั้งยังมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศของพื้นที่ชายฝั่งทะเลและอ่าวไทย
บัตรออมสินวีซ่าเดบิต ถอนโอนจ่ายได้ทุกที่ทุกเวลา สอบถามโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
ขอเชิญผู้สนใจส่งผลงานภาพยนตร์ วิดีโอทดลองเข้าร่วมประกวดหนังสั้น ในหัวข้อ ดีสังคม คมปัญญา พาประโยชน์ และหนังจะต้องไม่เคยส่งฉายในเทศกาลไหนมาก่อน รวมถึงการออกฉายแบบอื่นๆด้วย สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สองหนึ่งหกแปด เจ็ดสี่แปดศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท thaiphirom ดอท ทีวี สแลช คอนเทสต์ เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เรือรบฝรั่งเศสจำนวนสามลำ ได้ลุกล้ำเข้ามายังบริเวณน่านน้ำอธิปไตยของสยามประเทศ บริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยา ทหารเรือประจำป้อมปืนเสือหมอบได้เข้าต่อสู้อย่างสุดกำลัง ในวันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับป้อมปืนและปืนเสือหมอบเหล่านี้กันค่ะ
วิกฤตการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสองที่เรือรบฝรั่งเศสโจมตีปากแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความเจ็บปวดให้กับคนไทยเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ทรงคับแค้นพระทัยกับเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นอย่างมาก พระองค์ทรงสักที่พระอุระไว้ด้วยคำว่ารศหนึ่งร้อยสิบสองตราด แม้ว่าในปีรศหนึ่งร้อยสิบสองหรือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก นั้น พระองค์จะมีพระชนมายุเพียง สิบสาม พรรษา แต่ว่าพระองค์ต้องแบกความเจ็บช้ำจากการถูกข่มเหงและความไม่เป็นธรรมในครั้งนั้นฝังลึกลงสู่พระหทัยของเชื้อพระวงศ์องค์น้อย จนทำให้พระองค์ทรงมุ่งมั่นที่จะพัฒนากองทัพเรือไทยให้มีความทันสมัยทัดเทียมนานาอารยประเทศ ทรงทุ่มเทพระวรกายเพื่อการนี้อย่างมิได้ทรงเหน็ดเหนื่อย จนเหล่าทหารเรือไทย ได้ขนานนามพระองค์ว่า เป็นพระบิดาแห่งกองทัพเรือไทยหรือเสด็จเตี่ยมาจนทุกวันนี้ ในสมัยรศหนึ่งร้อยสิบสองปืนใหญ่ที่ใช้ในป้อมพระจุลจอมเกล้านับเป็นปืนใหญ่ที่ทันสมัยที่สุดในยุคนั้นโดยเป็นแบบบรรจุท้ายซึ่งบรรจุลูกปืนได้เร็วกว่าปืนใหญ่ที่บรรจุลูกปืนทางปากกระบอกที่มีใช้อยู่เดิม จึงเรียกปืนชนิดนี้ในสมัยนั้นว่าปืนยิงเร็ว ส่วนในภาษาอังกฤษเรียกปืนชนิดนี้ว่า disappearing cartridge หรือ disappearing gun ลักษณะพิเศษของปืนแบบนี้เป็นปืนแบบหลุมยกขึ้นลงด้วยระบบไฮโดรนิวแมติก โดยใช้แรงอัดอากาศดันน้ำมันไปดันก้านสูบให้ปืนยกตัวขึ้น และลดตัวลงหรือหมอบเมื่อผ่อนแรงดันน้ำมันลงไปในถังพัก นอกจากนี้ยังมีระบบผ่อนแรงดันโดยใช้แรงดันถอยอย่างเฉียบพลันของปืนที่เกิดจากการจุดระเบิดของดินขับ ซึ่งจะทำให้ปืนหมอบทันทีเมื่อยิงเสร็จ พร้อมที่จะบรรจุลูกปืนใหม่ ทำให้ปืนแบบนี้มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งตามลักษณะการทำงานของปืนว่า ปืนเสือหมอบ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดซื้อโดยพระราชทานเงินพระคลังข้างที่ซึ่งเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ ปืนเสือหมอบชุดนี้มีจำนวนสิบกระบอก ได้นำไปติดตั้งไว้ที่ป้อมผีเสื้อสมุทรด้วยจำนวนสามกระบอก เป็นปืนใหญ่ที่สร้างขึ้นระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า โดยบริษัทเซอร์ ดับเบิลยู จี อาร์มสตรอง ตัวปืนใหญ่วางอยู่บนแท่นเหนือรางวงกลมซึ่งสามารถทำให้หมุนปืนได้รอบตัว ป้อมปืนเสือหมอบได้รับการออกแบบให้มั่นคงแข็งแรงสามารถซึมซับและกระจายแรงอัดอากาศที่เกิดจากการยิงได้ดี ด้วยลักษณะของอุโมงค์โค้งที่มีช่องเปิดเป็นระยะระยะ
แล้วต่อไปจะเป็นการสาธิต พร้อมดินดินดินขับ
ในการยิงปืนแต่ละกระบอก
โดยการขั้นแรกโดยการเปิดลูกเลื่อน
จะต้องใช้พลประจำปืนรวมทั้งสิ้นสิบนายเป็นเจ้าหน้าที่ประจำปืนเจ็ดนาย
เปิดลูกเลื่อนออก
ทำหน้าที่บรรจุหัวลูกปืนดินขับพรามเมอร์ปิดลูกเลื่อนปรับยกปืนขึ้นปรับแต่งองศายิงของปืนและกระตุกยิง
วางบนถาด
ส่วนอีกสามนายทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่คลัง
และส่วนนี้เป็นส่วนที่ส่วนแรกคือจุบรรจุลูกหัวกระสุนเข้าไปก่อน
อย่าไปดู เก็บคัน
ต้องเก็บคัน
ผู้กองแล้ว
ปืนเสือหมอบนี้
ล็อกลูกเลื่อนเรียบร้อย
ได้ใช้งานป้องกันการรุกล้ำปากแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นครั้งแรกในเหตุการณ์รศ.หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งเกิดขึ้นในเวลาพลบค่ำของวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก หลังจากสร้างป้อมพระจุลจอมเกล้าเสร็จได้ไม่ถึงหนึ่งเดือน สืบเนื่องจากฝรั่งเศสได้ส่งเรือรบจำนวนสามลำรุกล้ำน่านน้ำอธิปไตยของสยามประเทศบริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยา จึงได้เกิดการยิงต่อสู้ระหว่างหมู่เรือรบฝรั่งเศสกับหมู่เรือรบฝ่ายสยามและหมู่ปืนเสือหมอบจำนวนเจ็ดกระบอกณบริเวณป้อมพระจุลจอมเกล้า แต่ด้วยแสนยานุภาพของเรือรบฝรั่งเศสที่เหนือกว่า ทำให้เรือรบของฝรั่งเศสสามารถแล่นมาจอดที่หน้าสถานทูตฝรั่งเศสได้สำเร็จ เหตุการณ์ครั้งนั้นยืดเยื้อเป็นเวลากว่า สิบสี่ ปี โดยที่สยามต้องตกอยู่ในฐานะถูกบีบบังคับจากฝรั่งเศส โดยฝรั่งเศสยื่นข้อเรียกร้องสามประการให้สยามประเทศปฏิบัติตาม คือ ต้องยอมยกดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงได้แก่ ดินแดนลาวเกือบทั้งหมด รวมทั้งพระตะบองเสียมราชศรีโสพลและแคว้นสิบสองจุไทย เพื่อแลกกับจันทบุรีและตราด และให้จ่ายค่าปฏิกรณ์สงครามอีกเป็นจำนวนเงินสามล้านฟรัง ซึ่งเงินส่วนนี้คือเงินถุงแดงที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงสะสมไว้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงนำพาสยามประเทศให้รอดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นของประเทศมหาอำนาจตะวันตกได้สำเร็จ
บัตรออมสินวีซ่าเดบิต ถอนโอนจ่ายได้ทุกที่ทุกเวลา สอบถามโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
ขอเชิญผู้สนใจส่งผลงานภาพยนตร์ วิดีโอทดลองเข้าร่วมประกวดหนังสั้น ในหัวข้อ ดีสังคม คมปัญญา พาประโยชน์ และหนังจะต้องไม่เคยส่งฉายในเทศกาลไหนมาก่อน รวมถึงการออกฉายแบบอื่นๆด้วย สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สองหนึ่งหกแปด เจ็ดสี่แปดศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท thaiphirom ดอท ที วี สแลช คอนเทสต์ รายการเที่ยวไปตามใจฝัน Travel Delight จะพาท่านผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศงานรำลึกวิกฤตการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสอง ครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีกันค่ะ ซึ่งจัดขึ้นณป้อมพระจุลจอมเกล้า และชมภาพบันทึกพิธีย่ำพระสุรีศรี ซึ่งพิธีนี้เป็นประเพณีของทหารเรือไทยค่ะ ไปติดตามชมกันค่ะ
รวมทั้งเป็นการรำลึกถึงวีรกรรมของวีรชนในเหตุการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสอง กิจกรรมในวันนี้ประกอบไปด้วย พิธีวางพานพุ่มถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า การแสดงดนตรีจากวงดุริยางค์ทหารเรือ การแสดงแฟนซีดริล ซึ่งเป็นอีกหนึ่งการแสดงของทหาร ที่แสดงออกถึงความเข้มแข็งโดยใช้ปืนเป็นอาวุธประกอบในการแสดง
นักแสดงจะทำการ แสดงท่าอาวุธใช้ความเหลื่อมล้ำเป็นคลื่นเวฟมองดูเหมือนกับใบไม้ร่วง
ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน ตามประเพณีของทหารเรือจะมีพิธีย่ำพระสุรีศรี ซึ่งเป็นพิธีเชิญธงลงจากยอดเสาของทหารเรือซึ่งปฏิบัติกันมาช้านาน ทั้งบนเรือและบนบก พิธีนี้มีที่มาตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ซึ่งในสมัยนั้นทหารเรือมีฐานะเป็นกระทรวงเรียกว่ากระทรวงทหารเรือ โดยพระองค์ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จ้างครูแตรจากราชนาวีอังกฤษเข้ามา เพื่อสอนวิชาแตรสัญญาณให้กับทหารเรือเหล่าแตรสัญญาณ ทำให้กองทัพเรือไทยได้รับเอาเพลงแตรและประเพณีแบบราชนาวีอังกฤษมาใช้ด้วย และหนึ่งในประเพณีเหล่านั้นก็คือ การเป่าเพลงซันเซ็ตหลังเชิญธงลงจากยอดเสาในเวลาพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าของทุกวัน เพื่อเป็นสัญญาณให้ทหารที่อยู่ตามที่ต่างๆภายในเรือรบได้ทราบว่าขณะนี้พระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้ว ใครที่ยังมีงานที่ค้างค้างอยู่ให้รีบทำงานให้เสร็จก่อนที่แสงสุดท้ายของวันจะหมดไป ต่อมาได้มีการผสมผสานพิธีเชิญธงลงโดยทำการเพิ่มเติมการบรรเลงเพลงจากวงโยธวาทิตเข้าไปด้วย โดยจะบรรเลงเพลงฟินาเล่ควบคู่ไปกับการเป่าเพลงย่ำค่ำของพลแตรสัญญาณ ในลักษณะของการสอดประสานกัน ก่อให้เกิดเป็นท่วงทำนองที่ไพเราะเพราะพริ้งเป็นอย่างมาก
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงจากหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะครับที่ก็เป็นบทเพลงราชสุริศรีเสมอเธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เพลงนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพเรือไทยที่คนไทยรู้จักกันดีครับ และเป็นที่มาของการเปรียบตนเองของทหารเรือ ว่าเป็นดอกประดู่มาจนถึงทุกวันนี้ครับ
หากท่านผู้ชมต้องการชมรายการย้อนหลังหรือสถานศึกษาต้องการสำเนารายการสามารถติดตามได้ตามที่อยู่นี้นะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ Thaiphirom Channel ที่สนับสนุนการผลิตรายการดีๆเช่นนี้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ